พรรคประชาธิปัตย์ก็อยู่มานานไม่รับใช้พวกโกงบ้านโกงเมือง
ลองอะไรใหม่ๆบ้างดีกว่านะครับไม่งั้นเดี๋ยววันหลังก็จะไม่เหลืออะไรพื้นที่ในสภาเลยนะครับน่าเสียดาย
พรรคไทยรักไทยเลือกปฏิบัติกับประชาชน
นะครับแต่ก็อีกนะครับก็วกไปเวียนมาจนกระทั่งเป็น ฝ่ายค้านที่ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับผมว่านะครับ เพราะก่อนอื่นผมจำไม่ผิดนะครับว่าผมฟังท่านชวนไม่ผิดหรอกครับเมื่อวันที่12กันยายน2566ท่านได้กล่าวไว้ว่าพรรคเพื่อไทยพัฒนาจังหวัดเฉพาะ จังหวัด ที่เลือกเขา จังหวัดอื่นไว้ทีหลัง ท่านพูดชัดเจน นะครับซึ่งผมเองผมก็ พิสูจน์ได้เห็นว่าผมเป็นนายกของคนทั้งประเทศไม่เคยแบ่งแยกพื้นที่ตามคะแนนเสียงที่ได้รับ นะครับการที่ผมลงไปพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หลายหนนะครับ ผมว่าเป็นเครื่องประจักษ์ที่ดีอยู่แล้วนะครับผมว่า เรื่องมุกด้อยค่า พรรคที่อยู่คนละพรรคกับท่านเนี่ยเป็นมุกเดิมๆจริงๆแล้ว นะครับลองใช้มุกใหม่ดูบ้างเหอะ เมื่อทุกวันนี้ก็ นะครับสสเองก็ไหลไปอยู่พรรคอื่นคะแนนเสียงพรรคท่านเองก็น้อยลงไปเยอะๆทุกวัน นะครับลองอะไรใหม่ๆบ้างดีกว่านะครับไม่งั้นเดี๋ยววันหลังก็จะไม่เหลืออะไรพื้นที่ในสภาเลยนะครับน่าเสียดายเป็นพรรคที่มี อุดมการณ์มาโดยตลอดก็เป็นห่วงนะครับ ขอให้มันท้าทายหน่อยไม่ใช่เอามุกเดิมๆมาพูดกันตลอดเวลานะครับ ผมยืนยันนะครับผมเป็นนายกของคนไทยทั้งประเทศไม่เคยแบ่งแยกพื้นที่ตามคะแนนเสียงที่ได้รับ นะครับผมเชื่อว่าการกระทำของผมเนี่ยเป็นเครื่องประจักษ์ที่ดีอยู่แล้วนะครับไม่เคยเลือกปฏิบัตินะครับแต่เกรงว่าท่านจะเลือกอธิบายหรือไม่อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของท่านแล้วกันนะครับ แต่ที่จำไม่ผิดอ่ะผมได้ยินท่านแสดงถึงความมั่นคงเพราะอธิบายแบบนี้มาตลอด20 ปีตั้งแต่สมัยอดีตนายกทักษิณละ นะครับว่าเราพูดถึงปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเรื่องความมั่นคงตลอดเวลานะครับ ผมก็อยากจะเปลี่ยนมุมมองใหม่บ้างเหมือนกันนะครับว่าภาค3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยแน่นอนครับเรื่องความมั่นคงเป็นเรื่องสำคัญแต่เราพยายามมาแล้วหลายปีแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ work นะครับก็ลองเอาเรื่องของโอกาสมาเสริมบ้างแล้วกันนะครับเผื่อว่าถ้าเกิดมัน มั่งคั่งแล้วมันคงจะมั่นคงตามคงมาบ้างนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องอาหารเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เรื่องวัฒนธรรมอะไรหลายๆอย่างเนี่ยผมเชื่อว่าการที่ผมลงไป3จังหวัดในภาคใต้ไปค้างคืน2คืนนะครับ3วันเนี่ย ผมเชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนนะครับหลายท่านก็ได้ติดตามไปแล้วแล้วเราก็ยังมีการทำการค้าขายเชิงพาณิชย์ยังไงต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะลงไปอีกลงไปดูแลนะครับผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับพูดกันไปก็ยาวเปล่านะครับเสียเวลานะครับไม่เป็นไรหรอกครับมุมมองเราไม่เหมือนกันนะครับผมมุ่งไปทางการพัฒนามุ่งไปทางความมั่งคั่งแล้วก็ไม่เคยละเลยถึงความมั่นคงด้วยนะครับ
การเลือกปฏิบัตินั้นผมชัดเจนว่าผมพูดว่าพรรคไทยรักไทย เลือกปฏิบัติกับประชาชน โดยประกาศชัดเจนว่า จะพัฒนาเฉพาะจังหวัดที่เลือกไทยรักไทยก่อน จังหวัดอื่นไว้ทีหลัง ไม่ใช่เป็นมุกเดิมมุกเก่าเลยอะไรหรอกครับเป็นความจริงที่มันจะปรากฏ ตลอดไป ไอ้คำถลบทะแลงนะมันไม่ยั่งยืนหรอกครับ แต่ความจริงที่ยืนหยัดอยู่เพราะนั้นยืนยันว่าสิ่งที่นายกไปพูด คะแนกระแหนผมข้างนอกนั้นไม่จริงผมยืนยันว่าผมเป็นคนที่ไม่พูดอะไร สับพลับ หรือพูดอะไรที่ไม่รับผิดชอบ ผมไม่กล่าวหาใครที่ไม่เป็นความจริงผมรู้ว่าคนที่ไม่พูดจริงคนที่โกหก กับพวกโกงบ้านโกงเมืองพวกเดียวกัน อันนี้คือสิ่งที่อยากจะกราบเรียนส่วนเรื่องยางนั้นข้อภาวนาให้เป็นอย่างที่ท่านพูดนะครับคือให้ราคาดีตลอดไปที่เราให้ความเห็นนั้นก็เพื่อที่จะให้เห็นว่าความเชื่อว่า ผลจากการปราบยางเถื่อนต่อไปนี้ยางจะดีตลอดไม่เกี่ยวกับปริมาณไม่เกี่ยวกับอุปสงค์อุปทาน ความคิดของพวกผมคิดว่าอุปสงค์อุปทานคือตัวสำคัญ ท่าน ที่จริงแล้วก็เป็นเรื่องประเด็นสาระเหล่านี้ไม่ควรที่จะไปพาดพิงไปถึงพรรค อย่างโน้นอย่างนี้อย่างน้อยพรรควิบัติก็อยู่มานานไม่รับใช้พวกโกงบ้านโกงเมืองไม่ใช่แอบเข้ามามีอำนาจโดยไม่ได้ผ่านกระบวนการเลือกตั้งขอให้ท่านได้อยู่ในประเด็นของประโยชน์ของบ้านเมืองประชาชน ไม่ใช่ไปจดลอกอะไรมาแล้วมาอ่านมาพูดในนองที่กันแนขแหนในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเรื่อง ประเด็นอะไรทั้งหลายที่ผมพูดไปนั้นผมรับผิดชอบและยืนยันว่าผมไม่ได้โกรธอะไรท่านเลยที่ท่านไปพูดเพราะผมเชื่อว่าท่านเข้าใจผิด เข้าใจผิดว่าผมไปพูดว่าพรรคไทยพรรคเพื่อไทย แต่ความจริงผมพูดในสภาสมัยนั้นคือพรรคไทยรักไทยเพราะการเลือกปฏิบัตินั้นเกิดขึ้นตอนคู่นั้นครับท่านครับ แล้วก็มีผลจนทุกวันนี้วันนั้นเนี่ยที่ผมยืนยันคือผมขอร้องท่านว่า ท่านคงมีบาปบุญคุณโทษ ท่านคงจะรู้ว่าสิ่งที่ปฏิบัติไปในอดีตนั้นมันมีผลกระทบต่อความก้าวหน้าของภาคใต้ผมขอความกรุณาท่านว่ากรุณาชดเชยการเสียโอกาส ผมยืนยันครับผมพูดในนี้และวันนี้ผมก็ยืนยัน ว่าการที่เขาเสียโอกาสอันเกิดจากการเลือกปฏิบัตินั้นกรุณาช่วยชดเชยงบประมาณในปีที่ผ่านมาไม่มีครับผมเอ่ยชื่อคุณสุณัชชาโลสาพันธ์พิพิธสสตรังเพราะวันนั้นเป็นผู้ที่อภิปรายเรื่องตัวเลขงบประมาณที่จัดสรรไปให้แต่ละภาคนั้นชัดเจนที่สุด วันนี้ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ายังมีโอกาสก็คืองบประมาณปีต่อไป ที่จะเห็นว่าท่านจะได้ระลึกถึงการเสียโอกาสของพื้นที่อันเกิดจากการเลือกปฏิบัติหรือไม่อันนี้คือสิ่งที่อยากจะกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพและเรียนท่านนายกผมไม่ใช่คนที่พูด บ้าน้ำลายรายวันสัมภาษณ์ไปเรื่อยไม่ใช่ครับท่านครับเพราะนั้นขอได้โปรดได้เข้าใจว่าถ้าประเด็นใดที่ผมพูดไม่จริงผมจะไม่ทำถ้าพูดไปแล้วเนี่ย ผมต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นขอยืนยันและไม่ได้บอกให้ท่านไปถอนคำพูดอะไรแต่ขอว่าท่านช่วยบอกนักธุรกิจที่ท่านไปพูดกับเขาว่าสิ่งที่ท่านพูดนั้น ไม่ตรงกับความเป็นจริงที่ผมพูดขอบพระคุณท่านประธานครับ
ครับ
คือโตๆกันแล้วใหญ่ๆกันแล้วเคยเป็นอดีตนายก
ครับ
นะครับ จริงๆไม่อยากพูดด้วยความเคารพด้วยท่านนะ แผ่นเสียงตกร่องตั้งแต่ปีไหนแล้วมาเกือบ20 ปีแล้วครับที่ผ่านมานั้นน่ะ
ครับครับ ครับครับขอบคุณครับ
ประธานที่เคารพครับ
ครับครับ
ก็ต้องกราบเรียนด้วยความเคารพครับว่า ผมก็อาจจะเป็นเสียงตกร่องจริงๆ เพราะว่าไอ้ความชั่วมันก็อยู่เหมือนเดิม ถ้ามันเปลี่ยนไปเนี่ยผมก็ไม่
ครับครับท่านครับ ครับ
ไปย้ำอยู่ที่เดิม
ครับไม่เป็นไรครับ
การทุจริตการเลือกปฏิบัติมันมีผลพวงมาถึงปัจจุบันนี้อันนี้ก็ต้องกราบเรียนท่านครับว่า
ครับ
เราไม่ควรจะปฏิเสธความจริงที่เกิดขึ้น
มีผู้ประท้วงครับท่าน ครับมี
และเราควรจะ
ท่านประท้วงอะไรครับ
มีอะไรกับรัฐบาลท่านเต็มที่เลยครับคณะรัฐมนตรีผมเองก็เป็นคนหนึ่งผมก็จะขึ้นไปตอบ แต่ว่าถ้าท่านพาดพิงมายังพรรคการเมืองบรรยากาศในห้องประชุมมันก็ไม่จบ
ครับขอบคุณครับ
ก็ต้องเรียนท่านประธานครับ
ครับ ก็ ตอนนี้มันก็รัฐบาลใหม่นะครับ7 เดือน
ประธานที่เคารพครับ
ท่านพอแล้วมั้งครับ
ก็ ต้องกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า สิ่งที่ผมพูดนั้น คือสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงครับผมไม่ได้คิดเอาเองครับ ผมสามารถบอก ท่านรัฐมนตรีได้ว่าที่ผมพูดและเลือกปฏิบัตินั้นใครเป็นคนพูดผมบอกท่านได้ครับแต่ว่าโดยที่ไม่มีความประสงค์เอ่ยนามบอกท่านว่าอดีตนายกแล้วไม่ใช่แอบทำแอบท่านก็พูดตรงๆต่อหน้าประชาชน ใครเลือกเราก็พัฒนาจังหวัดนั้นก่อนจังหวัดอื่นไว้ทีหลังมันก็เลยเสียโอกาสครับผมกราบเรียนท่านประธานยืนยันในความจริงที่ผมพูดครับ